ก็สวัสดีน้องๆหนูชาว Garena Free Fire แล้วก็ FC ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลุงก็จะมาทำตามคำขอของ FC นะครับ มีน้องคนหนึ่ง เขาบอกว่า คลิปหน้าให้ลุงแอด รีวิวคลัง skin ปืนของลุงหน่อยอยากเห็น ก็ได้ดูตัวหลักเอ้ยตัวไก่ตัวไก่ตัวที่1ตัวไก่ตัวที่2ไปแล้วเนาะแล้วก็ ที่รักจ๋าตัวรองของลุงก็ ดูไปแล้ว ไปดู skin ปืนนะจัดตามคำขอน้องๆเลยเป็นน้องยะนะ น้องยะขอมาเดี๋ยวลุงก็จัดให้เลยนะฮะ ไปดู skin ปืนทั้งหมดของลุงเลยคลัง skin ปืนนะคลังแสงเขาเรียกว่าคลังแสงไปดูที่คอลเลคชันกันเลย โอเคมานี่แล้วก็มาหน้า skin ปืนเลยนะฮะไปดูที่ M4 ก่อนเลยนะ M4 มีทั้งหมดโอ้โหหลายกระบอกนะ M4 ของลุงก็มีนี่เลย1กระบอก เอาตรงๆเลย M4 ตัวนี้หมดเยอะมากเลยตอนที่เล่น Free Fire ใหม่ๆนะ M4 ตัวนี้คือ damage 2ระยะ1ลด magazine คือดีมากๆหน้าตอนนั้นนะ ลุงใช้ตัวนี้เลยแล้วลุงก็น่าจะหมดไปเยอะเหมือนกันอะ เพื่อเอาตัวนี้นะ เพราะว่า M4 เป็นปืนที่นิ่งมาก แต่ลุงใช้ตัวนี้นะ M4 เขียวเนาะ
Okay.
damage 1ลั่น2ปืนที่ลั่น2ดีหมดแต่ ตัวนี้คือแบบ ลดระยะแต่ก็ยังดีที่ได้ลั่น2มานะเพราะ M4 มันนิ่งอยู่แล้ว skin นี้ก็ลั่น2อย่างเดียวลด reload นะครับแล้วก็ skin ตัวนี้ Skyline damage 2ครับผม แล้วก็ตัวนี้ลด magazine ครับผม ไปดูปืนต่อไปกันเลย AW นะฮะ AW ลุงใช้ตัวนี้อยู่นะใช้ตัวนี้อยู่ โอเคลุงใช้ตัวนี้ ค่า stat คือ damage 2นะครับ damage 2แต่ลุงเป็นคนที่เล่นปืน snipe ไม่เป็นเลยนะครับ <laughs> ยิงลมอย่างเดียวเลยนะถ้าถือ snipe แล้วนี่ตัวใครตัวมันเลยนะครับ <laughs> ไปดูทางด้านของปืนที่ลุงไม่ถนัดแต่ลุง ชอบได้แบบถาวรเยอะมาก นี่เป็นทางด้านของลูกซองนะครับ ลูกซอง M1014 นะฮะ ตอนนี้ลุงใช้ตัวสีแดงอยู่นะ ของ EVO นะลูกซอง EVO นะตัวนี้อยู่ นะลุงใช้ตัวนี้อยู่ โอเคก่อนหน้านั้นลุงใช้ทางด้านของ Dead Eye นะครับค่า stat ก็คล้ายๆกันนะฮะลั่น2เหมือนกันเนาะ ลุงมีตัวนี้ลูกซอง EVO แดง เขียว แล้วก็ ตอนเล่นใหม่ๆเลยคือลูกซองไฟ นะฮะลูกซองไฟ แล้วก็ ลูกซองไฟคือ จบไปแล้วปิดตำนานไปแล้วฮะ ต่อมาก็นี่ลูกซอง Skyline ซองม่วงเนาะเอาเป็นทางด้านของ damage 2แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เล่นนะค่า stat นี้แล้วก็ตัวนี้อัตราการยิง1ครับลูกซองกะโหลกนั่นเองนักแข่งเล่นกันเยอะมาก แล้วก็ Dead Eye แต่ลุงเป็นคนที่เล่น ลูกซองไก่เหลือเกินนะครับผมโอ้โห แล้วก็มีถาวรเยอะมากเลย ไปดูทางด้านของปืนต่อไปกันเลยเป็น AK 47 นะครับลุงใช้ตัวนี้อยู่เนาะ AK Dragon นะฮะก็จะมี ตัวนี้ AK Dragon นะแล้วก็ ตัวนี้ damage 2ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ลั่น2 AK มีไม่เยอะ AK มีแค่3ลายแต่มีตัวที่ ตัวเนี้ย ตัว top สุดละ AK Dragon เนาะ ส่วน MP40 หรอ MP40 เอ้ยไม่ใช่ MP40 สิไอ UMP UMP ลงใช้ตัวนี้อยู่ damage 2 damage 2นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ damage 2ระยะเปลี่ยนใช้ตัวนี้เถอะ damage 2ระยะ ปืนแจกนี่แต่ได้ถาวร ตัวนี้แบบ รุ่นดึกดำบรรพ์นะตัวนี้นะใครมีปืนกระบอกนี้นะถือว่าแบบ คุณมีอายุในการใช้งานเยอะพอสมควร โอเค ก็เนี่ยค่า stack ไม่เยอะลุงมีแค่ ใช้ตัวนี้อยู่โอเคนะ แล้วก็ MP5 ก็ลุงก็เล่นตัวของ ตัวแจกเลยนะตัวแจกเลย top สุดละแล้วก็ Desert แล้วก็ G18 นะครับก็ตัวนี้เนาะ ไปดูทางด้านปืนที่ดีที่สุดณขนาดนี้เลยนะครับเป็นทางด้านของ M14 นะครับผมลุงมีลายเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะ M14 นี่เมื่อก่อนติดตัวนี้ครับลั่น2แต่มันลดแม่นยำแต่พอ skin นี้มาโอ้โห ลั่น2ครับผมลด magazine ดีสุดแล้วครับตอนนี้ณขณะนี้คือ M14 ตัวนี้ดีสุดครับผม ลุงใช้ตัวนี้นะลุงใช้ตัวนี้ดูดิมีทุกกระบอกเลย M14 อะทุกลายเลย เนี่ย โอเค ไปดูของทางด้านปืนที่ลุงใช้ประจำอีกกระบอกหนึ่งก็คือสกานะครับลุงใช้ทางด้านของสกาไททันนะครับอาร์กติกไททันนะตัวนี้นะ ตัวนี้หมดไปประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 1,500 เพชรนะฮะได้มาเลยนะฮะ แล้วก็ท็อปเกมเมอร์เนาะแล้วก็สกาชมพูเมื่อก่อนตัวนี้เป็นโนหนึ่งนะ สุดท้ายก็มาเป็นของไททันนะฮะ แล้วก็ทางด้านของลั่นหนึ่งเนาะ โอเคไปดูทางด้านปืนโกงอีกปืนหนึ่งคือ VSS นะครับลุงใช้ skin ลั่น2อยู่นะฮะตัวนี้เนาะ VSS ก็มีประมาณนี้ กอซ่าลุงก็ใช้ ลั่น2ครับผม กอซ่าหิมะนะครับ ไอตัว skin หิมะเนี่ยลุงได้ทุกกระบอกเลยนะตอนที่ลุงเปิดตั้งแต่เล่นใหม่ๆนะ ไปดูที่ปืนที่ลุงถนัดที่สุดนะฮะในปืนชาร์จก็คือ MP40 นั่นเอง ลุงก็จะมีลายเยอะหน่อยเพราะลุงถนัดมากเลย แรกๆเลยที่ลุงเล่นก็คือ ลุงไปเอาตัวนี้มานี่อัตราการยิง2 ตัวนี้เนาะแล้วก็ ถัดมาก็มาเล่นตัวนี้ ลายดาวที่ทุกคนรู้จักนะฮะ แล้วก็ มาใช้ตัวนี้ครับล่าสุดแบบ ในบ้านที่เจอลูกซองนี่ได้หมดนะครับ ตัวกระบอกนี้นะ สวยมากๆเลยครับ โอเคไปดูปืนกันต่อไปเลยอ๋อเป็นทางด้านของกระทะ ลุงใช้กระทะไก่ กระทะทองฮะกระทะทอง ลุงใช้ตัวนี้อยู่นะ แล้วก็มีดก็เดี๋ยวนะฮะ ทางด้านของมีดลุงก็ ลุงว่าอันนี้เท่สุดนะ ลุงใส่นี่ดีกว่าเท่สุดแล้วเนี่ย ก็ SKS นะครับเมื่อก่อนหน้านู้นน่ะลุงเล่น ตัวนี้อยู่ damage 2แต่ลุงไปดูช่องของพี่พจน์พาซ่ามาครับ ตัวนี้ครับลั่น2ครับโอ้โหสุดจริงๆลุงก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะ SKS M249 ก็ ใช้ตัวนี้ครับลั่น2โอ้โห ตัวนี้รู้สึกว่าไม่ได้สุ่มนะรู้สึกได้จากกล่องอะไรสักอย่างนี่แหละแตกเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ลายเนาะคาไม่ต้องพูดถึงครับไม่เล่นอยู่แล้วฮะ ทางด้านของธนู <laughs> ทำไม GM ให้มา2อันนะดูดิเนี่ย ธนูอ่ะ GM ให้มา2อัน M79 ก็เป็นอีกปืนหนึ่งนะครับที่ลุงจับไม่ได้เลยนะ ลุงจับนี่แบบตายทั้งตี้หรือว่าตายคู่ หรือว่ายิงตัวเองตายครับ โอ้โหแล้วก็ไปดูทางด้านของฟาร์มาสกันนะ ฟาร์มาสนี่ใช้ตัวนี้อยู่ มีฟาร์มาส เมื่อก่อน god เลยนะฟาร์มาสเดี๋ยวนี้คือ drop ไปละ เขาเปลี่ยนปืนเล่นกันเนาะ เมื่อก่อนใช้ตัวนี้นะตัวนี้เนาะ ฟาร์มาสเหลืองแล้วก็มา ฟาร์มาสฟ้า skin ตอนนั้นเขาแจกนะครับ GM ให้ทำกิจกรรมแจกลุงก็ได้ตัวนี้มา กระบองก็ตัวนี้เท่สุด ใส่ตัวนี้ดีกว่า XM8 ก็เป็นตัวนี้ครับดีสุดแล้ว ปืนปลาทูนั่นเองนะฮะ skin นี้ครับตอนนั้น GM มาทำกิจกรรมนะทุกลายเลยลุงมี ถาวรทุกกระบอกเลยทั้ง3 ID ลุงอะเมื่อก่อนอะ GM เอามาแจกนะฮะทำกิจกรรมคู่แล้วก็ถัดกับ ปืนฟาร์มาสเนาะ ตัวนี้ ก็ได้แตกหมดเลย ขยันมากๆตอนนั้น ทางด้านของสเปซ12ลุงใช้ตัวนี้นะฮะลั่น2หิมะเพราะว่าหิมะลุงมีทุกลายเนาะ ทางด้าน M60 ก็เล่นลายนี้เนี่ยเพราะลุงจะมีทุกลายทุกลายเนี่ยทุกปืนเลยมีอยู่4ปืนเนาะ ก็มีตัวนี้เนาะตัวนี้ระยะนะ ตัวนี้ระยะสีทอง แต่ลุงใช้ตัวนี้ดีกว่าลั่น2 P90 ลุงคิดว่าตัวนี้น่าจะดีสุด damage 1ลั่น2ดีๆคล้ายๆกันก็ตัวนี้ damage 2แต่ลด magazine damage 2ลด magazine เอาลั่นดีกว่าลั่น2ลุงใช้ตัวนี้ดีกว่า โอเค ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปดูของ AN98 แพทนี้ AN ดึงหัวง่ายมากนะน้องๆเนี่ยลุงได้ตัวนี้มานะถาวรนะครับ AN มีอยู่ ตัวนี้ก็ damage 2ตอนแรกตัวนี้แต่ก็ หลังจากนั้นก็เป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้อยู่ คาตานะก็มีนี่คาตานะสายฟ้า คาตานะนี่ คาตานะไฟคาตานะสีแดงโอเคใช้ตัวนี้ลุงใช้ตัวนี้นะคาตานะไฟ CG 15แล้วก็ปืนเหล่านี้ก็ไม่ค่อยเล่นที่สำคัญนะครับปืนกระบอกนะครับสุดจริงครับกระบอกเนี้ย M ลูกซองควงนั่นเอง M1887 ตัวนี้นะลุง สุ่มกล่องเดียวแตกเลยนะครับกล่องเดียวแตกเลยแบบ อึ้งกันไปพักหนึ่งอ่ะโอ้โหแบบสตันไป5วิกล่องเดียวแตกอะครับตัวเนี้ย แต่ตอนนั้นลุงซื้อโค้ดนะซื้อโค้ดจากร้านน้องเขาเรามาเปิดแตกนะครับ GM ใจดีมากเลย แล้วก็ระเบิดลุงก็ระเบิดเยอะ ระเบิดลุง ไม่แน่ใจ <laughs> ใช้นี่มั้งตอนนี้ใช้ตัวนี้แหละ ส่วนทางด้าน iWall ก่อนหน้านี้ใช้ตัวนี้นะครับ iWall แดงเนาะมี iWall ตัวนี้ iWall โปลีก iWall แดง iWall ดำ iWall ไฟแล้วก็ iWall เนี่ย iWall การ์ตูนเนี่ยฮะ แต่ล่าสุดลุงใช้ iWall จ็อกเกอร์นะสวยสุด สวยสุดแล้วครับ หมดแล้วนะครับ skin ปืนลุงนะถ้าก็คือ top ทุกกระบอกนะครับจะไม่มี top ก็น่าจะเป็นของทางด้านของM4 เนาะ M4 แล้วก็ลุงยังเหลือทางด้านของกล่องที่ยังไม่ได้เปิดอีกนะ ลุงไปดูกัน ลุงจำไม่ผิดลุงเหลือกล่องเยอะมาก เนี่ยฮะลุงยังเหลือกล่องอีกเพียบเลย เนี่ยฮะไม่ได้เปิดเลยอะ่ะ เนี่ยกล่องสุ่มปืนทั้งนั้นเลย กล่องสุ่มปืนทั้งนั้นเลยครับดูดิ เนี่ยกล่องสุ่มปืนทั้งนั้นลุงยังไม่ได้เปิดเลยเยอะมาก เยอะมากเยอะมากครับ เนี่ยฮะ โอ้โหดูดิกล่องสุ่มปืนของลุงอ่ะเพียบเลย ดูดิลุงยังไม่ได้เปิดเลยนะเยอะมากๆเลยก็คือรอให้ทาง ตอนแรกลุงจะขายตัวนี้ไง ก็เลยเหลือกล่องสุ่มปืนไว้เยอะๆนะเผื่อราคาจะได้ดีๆหน่อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ ทางด้านรีวิว skin ปืนเนาะตามคำขอของ FC นะครับน้องยะ โอเค แล้วน้องๆคนไหนอยากรู้เรื่องอะไรแล้วอยากสอบถามอะไรลุงก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะเดี๋ยวลุงจะมาทำให้ดูนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าเลยครับน้องๆสวัสดีทุกๆคนเลยนะ
Chegou a hora, solta o som.
ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามลุงมาตลอดเลยนะถึงจะเป็นช่องที่แบบว่าเล่นไม่เก่งแต่ก็ยังมีคนติดตามถึง200กว่าจะ300ละลุงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กัน อยู่กันไปอย่างนี้นานๆนะครับโอ
Chegou a hora,
เคแล้วเจอกันนะ ครับผมทุกคนสวัสดีครับ
solta o som.